อืมอืมอดุดดอืมลาเลยเอ้ากรับว่าดังดังกรับสบายดีโอ้เอ้ากรับสบายดี่อแม่พี่น้องเบิดสุขุมสุคนเนาะโอภอกับซองบาเด็กบรรนาชาแนลอีกแล้วพี่น้องกับบรรยากาศยามมือแรงพี่น้องเ้ยมา ด้เมนูมาผากที่ฟางนอกนอี่เลยพี่น้องได้หนึ่งฮนดอกฮันดอกแดงพี่น้องแทบ,บเลยแจ่วหวานๆเยิ้มๆเลยพี่น้องพักแก้มก็หมักทั่วมักแตงมีแต่ของปลูกเองทั้งนั้นเอา้าเห็นอยู่อะไรพี่น้องอตแขกไม่ได้หับเซิร์กับนี้พี่น้องพี่นอกจออันนี้ได้คนเขากล้องน้ำใหม่พี่น้องเลยมะเบิง้งแจ่วเยิ้มๆเลยพี่น้องเลยมาทำแรก เบกแหงนาอืม <iah. S 1> อืมอืด้วยเอามือเลยเอามือเอาเอาเห็นไหมไปตเอมือเลยโอจ้าจวดจัดขนาดมาพี่น<โ>้องแซ่บๆน้องกันกระบอเล็กเด้อ เอาไอยอกิืมมาสิฮงอืมอ,าาอืครับเด,ดี๋ยวราดหนึ่งนะโพดพี่น่อยเลยุกโพด เป็นไรอืมัากาศยำแรงในสวนใอ่ไหลกโดดนะ เอาเลขหนึ่งใส่นะยังก็เออใบกีหูโอ้ยลืมแล้วมันจะหอมอืมใบกีหูนั่อืมใบกีหูแทบครับเลยอืมปรงพินต่ำกับมาบบดนี้ ยกโดดไปหน่อยเอ้นิงยี่บข่าวทาข่าทาอืมอืม <the> เอาท่าอืมจอดนะฮะแซ่บมแซ่บกรอบๆมะเแงอืแจ้วนี่ <wenn> <he> bọn bộ hết bộ him có đi sap, you know, hm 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 เียวกินเน่จังหน่อยพี่น้องเพราะว่าค่มอลพี่โอยคั่มจะเป็นตปรตีนแหละเออเอออืปักเสริมอืเป็นปลาโอ๊กใช่ไมอืเปปา อ่อนๆเลยพี่น้องบ่งน,นี่ยอืมอืมบวกนมารื่องมะเจ๊ด

ปักเปลา แบบหอมพ้องเยหอมพองกินใบงใบยังกอลืมเลยเออใบฮิฮูพี่น้องเลยว่าสองเตืากับเตือก็อกสองเตือ,อ,อตัว khen như bà đại vì non có nhạt nữa rồi này mình ngạc nhiên mình đang nhiên chỉ อ่อนรับไปหน่อ hmm. ย mm hmm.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  ก็กัดจาดดีขนาดเลยเจ้าบ่าบ่าเยิ่มเยิมแห่งนี้พี่น่องบิ่งไงบน,นเนียวและบอันเกินไปพี่น่องพี่น้องเจง้าสำเร็จรูปเป็นทงเลยพี่น้องเอา อันนี้บอไดโฆษณาเนาะเอามาหายเบิกอยู่สอพี่น้องูอไดสนใจเกี่ยวกับสมัม,มมาน้ำจิ้มแม่มะลิพี่น้องเลย

หนึ oh, <fig ur ative vine gary> <doors> ่งแล้พ่อออหัดรอดดันรอดโหดปากโหดบ้านมมัวเนาะ อือืออันนี้แหละก็บาดดูดหานิ่งแต่ว่าตัดเด็บเรียบร้อยเลยรู้ใช่บัดจากขนาดเอ้ามนูนี่พี่น้อยเอ้าสำหรับทิ่นี่เบาเล็กจ้า สิขอลาโตไปก่อนพี่น้องบาเล็กกะสิคอจบจิปบเสียงเซียสำนีพี่น้องกอมันกัดใกล้คำเลยอ้าโตเอาบาเล็กกะขอขอบค,คุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามบาเล็กและเติมกําลังใจให้บาเล็กตลอดพี่น้องบาเล็กกะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเว้ปัจจาก,กักโรคภัยไข้เจ็บจิตเงิงในใครได้เงินจิตทองใครได้ทองแต่ว่าก็คือสิบกได้ดอกกระเฮาบ่หาพี่น้องไว้อ้าบาเล็กกะ ขอฝากแม่พี่น้องสู้หูสู้คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอา้าของกินบวกกินมันเนา่าพี่น้องเอ้ยของเก่าบัวเรามันเลิมกังได้กะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กนเด้พอพฝพกอกันชิปหน้าพี่น้องว่าที่ให้บ่าวเล็กจัดเมนูนยังกะสามารถคอมเมนต์ได้พี่น้องเอาเ้ากล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องโอ้